จิ้งจอกเฒ่า สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เย็นไว้โยม จิ้งจอกเฒ่า มองกระดานหุ้น ตลาดไทย วันนี้คงต้องเย็นไว้โยม ด้วยบริษัทจดทะเบียน ประกาศงบการเงินไตรมาส สาม ปีนี้ออกมาแล้ว เกมหุ้นเริ่มใหม่ แบบโหด เหี้ยม ดุดัน เขี้ยว โปรดติดตาม พี ซี อี ส่งซิกงบ คิว สี่ ทับหกสิบเจ็ด ทะยานต่อ พี ซี อี ส่งซิกงบ คิว สี่ ทับหกสิบเจ็ด ทะยานต่อ รับดีมานราคาน้ำมันปาล์มดิบพุ่ง เผย เก้า เดือนปีนี้ กำไรโตสนั่น แซงผลงานปี หกสิบหก คาดตลาดน้ำมันปาล์มคึกคัก มั่นใจหนุนรายได้ปีนี้โต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามนัด คิว ที ซี จี วิ่งหาฐาน ราคาหุ้น คิว ที ซี จี หรือ คิว ที ซี จี ศุกร์ที่ผ่านมา ปิดที่ สามสิบหก สตางค์ ลดลง หก สตางค์ คิดเป็น สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังประกาศงบรวมไตรมาส สาม ปีนี้ พลิกเป็นขาดทุนสุทธิ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท เทียบปีก่อน กำไร สิบห้าจุดสองศูนย์ ล้านบาท วันนี้เชื่อว่าหุ้น คิว ที ซี จี คงวิ่งหาฐาน หาหลัก ปักฐานใหม่ สมฐานะ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม